ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนต่อจากการที่เรากับเทิร์นตัวที่แล้วนะคะ คือที่เป็นคอหยักอะค่ะ ค่ะ เราจะมาสร้างแขนให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นแขนพองล่างค่ะ เราจะลงจากริมกระดาษ6เซนนะคะ6เซน6เซนค่ะ แล้วเราก็ตีเลยค่ะ แล้วเราตีเส้นกลางค่ะ เราจะหา ต้นแขนนะคะ ต้นแขนของลูกค้า 28 เซนเราบวกหลวม 8 เซนค่ะ ก็ได้ 36 36 หาร 2 ก็ได้ 19 ค่ะ 19 หาร 2 อีกครั้งหนึ่งก็ได้ช่องละ 9 เซนค่ะ ค่ะ เราหาได้แล้วนะคะ เราเอามาเลยค่ะ ช่วงนี้ 9 เซน 9 เซน ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ 9 เซน พอเราได้แล้วเราตีตรงเลยนะคะ ตีตรงเลย เราขึ้นหัวแขน 4 เซน ลงตรงนี้ค่ะ 9 เซนเหมือนที่เราหาค่ะ เราตีเลยค่ะ ตัวนี้เราจะมาหาจุดเลยนะคะ เราจะลงจากชิ้นหลังเซนครึ่ง 1.5 เราขึ้นหัวแขน 4 เซน ชิ้นหน้าเราแบ่งครึ่งก็เป็น4เซนครึ่งค่ะ เราชิ้นหน้าเราลง 9 นะคะ แล้วก็เป็น4เซนครึ่ง ท้องแขนเราลง2เซนค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราตีเลยค่ะ ตีหัวแขน ค่ะ พอเราได้เราจะดูชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าเราแบ่งครึ่ง เราได้6เซนค่ะ ได้12ได้6เซน ชิ้นหน้าเราขึ้นเซนครึ่ง ชิ้นหลังเราแบ่งครึ่ง เราขึ้น1เซน นี่ค่ะ ท้องแขนชิ้นหน้า ชิ้นหลังค่ะโทษทีค่ะ เราแบ่ง3ช่วงนะคะ เราลง1เซน ท้องแขนชิ้นหน้าเราแบ่ง3เหมือนกันค่ะ เราลงเซนครึ่ง แล้วเราวาดหัวแขนเลยค่ะ นี่ท้องแขนนะคะเราวาดท้องแขน พอเราได้เรามาวัดความยาวกันเลยนะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่เกณฑ์ประมาณ31เซนค่ะ เราตีตรงเลยค่ะตัวนี้ ตีตรงค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราจะมาพับค่ะ พับชิ้นหน้า แล้วกลิ้งออกมานะคะ กลิ้งท้องแขนชิ้นหน้าออกมาค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็มาดูชิ้นหลังกันต่อพับท้องแขนชิ้นหลัง ค่ะแล้วเราก็กลิ้ง ค่ะเราได้แล้วเราก็จะมาวาดหัวแขนเลยนะคะ หัวแขนที่เรากลิ้งออกมาค่ะเราก็ตีเลยค่ะตีได้เลย ดูนี่ค่ะตีได้เลย จุดนี้นะคะปลายแขนเราหาของลูกค้ามาแล้วลูกค้าเราได้15เซนปลายแขน30เซนค่ะ และข้างละ15เซนเราตีเลยค่ะ ตีตรงจุดนี้นะคะตีตรงจุดนี้พอเราได้แล้ว เราจะ มาดูการแยกเลยค่ะเราจะมาแยกบานชิ้นล่าง ชิ้นล่างอย่างเดียวนะคะเราจะแยกตามจุดนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นแขนพองล่างอย่างเดียวนะคะค่ะเราหากระดาษมาเลยค่ะ เราจะมาแยกนะคะเรามาแยกชิ้นล่าง ค่ะเราหากระดาษมาเลยนะคะ เราได้แล้วค่ะกระดาษ เราจะมาแยกกันเลยค่ะ เอาของชิ้นหน้าเนี่ยค่ะมาจุดแยก ตรงกลางนะคะ เราตีเส้นตรงก่อนค่ะ ตีเส้นตรงเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเรากลัดตรงจุดหัวมุมตรงหัวแขนเนี่ยค่ะให้ตรงก่อนค่ะ จุดล่างเราจะแยกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ4เซนตรงนี้4เซนนี่4เซนนะคะ แยกเลยค่ะ4เซน ตรงข้างนี่3เซนค่ะ ค่ะข้างนี้3เซน พอเราได้แล้วเราติดสกอตเทปเลยค่ะ ค่ะเราติดสกอตเทปกันนะคะ จุดนี้เราแยก3เซนนะคะ ตรงนี้4เซน4เซนนี่3เซน ค่ะ พอเราได้แล้วเราถ้าเราต้องการให้ตรงชายเนี่ยค่ะชายล่างเนี่ยคือย้อยลงการรูดจะสวยค่ะ เราจะลงประมาณ2เซน เราแต่งเลยค่ะ แต่งจุดข้างเนี่ย คือให้ย้อยลงมาเลยค่ะ ย้อยลงมาประมาณ2เซน ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยนะคะ เราแต่งเลยค่ะ โค้งนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ พอได้แล้วเราตัดเลยค่ะ ตัดกระดาษได้เลย ค่ะชายล่างนี่เราจะตีตรงเลยนะคะ ตรงนี้ตรงข้างขอบข้างนะคะเราตีตรง ค่ะ ตรงข้างนี่เราตีตรง ค่ะ พอได้ตัดเลยค่ะ ตัดหัวแขนได้เลยค่ะ ค่ะ พอเราวาดนะคะ เราตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลายแขนที่เราได้แล้ว นี่คือ แขน พองล่างนะคะ พองล่างอย่างเดียวค่ะ นี่แหละนี่ค่ะ นี่คือสำเร็จแล้วแขนพองล่าง ตัวจุดนี้คือชายนี่เราจะคุ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราจะมาเข้ากับตัวชุดนี้เลยค่ะ ที่เราทำ เป็นเสื้อคอหยักค่ะ ชายคัตเวิร์กเหมือนกัน แล้วนี่คือแขนคือ รูดพองล่างนะคะ คือจะเข้ากับหัวแขนนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นรูดพองล่างค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ